สวัสดีค่ะ นักศึกษาและผู้ที่สนใจทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่โมดูลที่ 1 นะคะ ก็คือ UVC Box นะคะ จากที่ได้พูดคุยใน Introduction นะคะ เกี่ยวกับ DIY Tinker Maker นะคะว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่งในนั้นก็คือการประดิษฐ์อุปกรณ์การทดลองหรืออุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่างๆเนี่ยจากกล่องรองเท้านะคะ กล่องรองเท้าเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าระยะหลังนะคะจะห้างร้านบริษัทเนี่ยจะไม่ค่อยจะแถมกล่องรองเท้าให้แล้วนะคะ บางบริษัทเนี่ยยกเลิก เนื่องจากว่าถือว่าเป็น วัสดุที่เป็นขยะนะแต่ว่า ก็ยังมีหลายบริษัทเนี่ยยังให้กล่องมาอยู่นะคะ ทีนี้กล่องรองเท้าเนี่ยสามารถเอาไปประดิษฐ์สิ่งของได้หลายอย่างมากอย่างที่ได้พูดไปนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการทำการเกิดลมนะสาธิตการเกิดลมหรือ ที่พูดเยอะหน่อยก็คือเรื่องกิจกรรม Behind the Scene of Rosalind Franklin นะคะที่ รุ่นพี่ได้ ทำ IS ไปนะคะ วันนี้นะคะก็ชวนทำ UVC Box นะคะเนื่องจากว่าเป็น ช่วงที่เกิดการระบาดของ โรคโควิด -19 นะคะหรือโควิด -19 นะ ก็หลายส่วนเนี่ยเขาก็ได้ใช้นะความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะในช่วงที่เป็นอัลตราไวโอเลตนะคะโดยเฉพาะ อยู่ในย่านหรือใน band ของ C นะคะ UVC นะคะซึ่งสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้หลายอย่างนะขึ้นอยู่กับความเข้มและระยะเวลานะคะการอาบแสงเนาะทีนี้ อุปกรณ์เนี้ยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ตัวของ UVC เนี่ยอยู่ที่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะพอดีว่าได้นะปรึกษากับอาจารย์ที่คณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็ยี่ห้อนี้นะคะเป็นยี่ห้อที่อาจารย์ได้ไปทดสอบนะคะว่าปรากฏว่าอยู่ในความยาวคลื่นในช่วง 237 นาโนเมตรนะคะซึ่งอยู่ในช่วงของ UVC นะคะแล้วก็มีการคิดคำนวณต่างๆนะว่า จะฆ่าเชื้อนะพวก เชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยหรือเชื้อไวรัสนะคะ จะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะก็คำนวณแล้วนะปรากฏว่าโดสของมันอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนะคะ 2.3 นาที เพราะฉะนั้นประมาณ 3 นาทีขึ้นไปเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อต่างๆได้ กิจกรรมที่ทำนะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองมา คือเนื่องจากว่ากล่องเนี่ยประดิษฐ์มาแล้วนะแล้วก็ทดลองใช้ไปแล้วหลายครั้งมากนะเอาไปใช้กับกิจกรรมจริงๆในห้องเรียนโดยเฉพาะวิชาเคมี นะคะ ในปฏิกิริยาเคมีหลาย ๆ อย่างเนี่ยลองตั้งคำถามง่ายๆอย่างนี้นะคะว่ามีปฏิกิริยาเคมีไหนบ้างที่ ได้รับผลหรือปัจจัยจากการอาบแสง UV นะคะยกตัวอย่างเช่นปฏิกิริยาที่เกิดการ เปลี่ยนน้ำตาลนะคะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะหรือพวกยีสต์ต่างๆนะลองไปดูนะแล้วก็อาจจะอาบด้วย bromothymol blue นะคะลองดูว่ายีสต์สามารถที่จะทำปฏิกิริยาเปลี่ยนน้ำตาลได้หรือเปล่านะคะสองสถานะนะมี UVC นะกับไม่มี UVC นะแล้วก็เปรียบเทียบกันอย่างเงี้ยนะก็สามารถทำได้รวมถึงการทดลองอื่นๆอีกเยอะมากเลยนะคือแค่กล่องนี้กล่องเดียวเนี่ยลองเอาไปตั้งคำถามนะครูจะออกแบบก็ได้หรือให้เด็กออกแบบนะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะก็แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะ100 กว่าบาทเองนะแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะอาจจะเข้าไปแทรกในช่วงของการสอนเรื่องเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะแล้วก็จริงๆในย่าน UV เนี่ยนะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกิจกรรมที่มีการใช้ UVA นะคะในการที่ตรวจสอบการเรืองแสงนะคะวันก่อนก็พาน้องแมวไปที่คลินิกคุณหมอปิดไฟแล้วก็ใช้ UVA เนี่ยนะส่องดู เชื้อรานะคะว่ามีการเรืองแสงบนตัวน้องแมวนะสัตว์ต่างๆหรือเปล่านะคะก็ไม่มีนะคะเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทำยังไงบ้างนะ เนื่องจากเป็น DIY เนาะก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่ DIY ให้ดูวันนี้อาจจะมาประกอบกล่องให้ดูสักเล็กน้อยก็หลังจากที่เราได้รับ ตัวของ UVC lamp นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว UVC lamp นะคะถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับ ตู้ปลานะคะเอาไว้ฆ่าหรือกำจัดพวกตะไคร่น้ำหรือสาหร่ายที่ไม่เป็นที่พึงประสงค์นะคะ แต่ว่า เราแฮกมันนะคะแฮกก็คือการปรับเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งานเบื้องต้นของมันนะคะเราแฮกมันมาใช้กับ อุปกรณ์ที่เราต้องการนะอันนี้อาจจะคือพอดีทำเองมันก็อาจจะไม่ค่อยปราณีตเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเราสามารถใช้แผ่นสติ๊กเกอร์อลูมิเนียมหรือแผ่นฟอยล์ที่เรียบกว่านี้นะคะก็จะดีกว่านี้พอดีอันนี้ใช้งานมาพักหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้ นะคะวิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะมี cable tie นะที่เป็นตัวพลาสติกรัดสายไฟนะคะก็เจาะรูนะคะเจาะรูข้างบนนะคะแล้วก็ต่อนะแล้วก็อาจจะมีพอดีกล่องนี้มีรูอยู่แล้วนะก็เลยต่อมาเป็นสายไฟนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นที่เหลือก็ ตกแต่งให้สวยงามแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาทากาวนะคะทากาวตัวกล่องอันนี้ก็สามารถที่จะให้ผู้เรียนเนี่ย ดีไซน์นะคะในที่นี้อาจารย์โบใช้โปรแกรม Canva ในการออกแบบดีไซน์นะคะหลายๆที่นะคะสามารถที่จะสมัครขอใช้ Canva Pro Education นะคะได้นะคะโดยการแนบหลักฐานว่าเราเป็น ครูนะคะ แต่ว่าที่มหาลัยก็ได้ซื้อตัวของ Pro ให้นะคะนักศึกษาก็ใช้ได้นะคะ โดยการเข้าไปสมัครใช้สิทธิ์นะคะเปิดใช้สิทธิ์ก่อน นะก็ไม่มีอะไรค่ะ เพื่อคงคอนเซปต์ของคำว่า DIY นะก็เลยจะต้องมา DIY ให้ดูแต่จริงๆแล้วตัวนี้ DIY ไว้นานแล้วนะคะแล้วก็ มีการ เอาไปทดลองใช้ในห้องปฏิบัติการนะคะในแลบหลายครั้งแล้วนะคะ นะคะอันนี้ก็สามารถที่จะไปออกแบบต่างๆนะเดี๋ยวจะลองเปิดนะเปิดแล้วก็ลองอาบแสงดูนะคะ ที่กิจกรรมที่ฮิตมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น ขนมปังนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดแง้มๆดูนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดแง้มๆดูนะคะว่า ไฟมาหรือยังนะคะ ก็ถือโอกาสนะคะ เห็นในช่องนะคะเริ่มมีแสงแล้วนะคะ เนื่องจากว่าตัว UVC เนี่ยมันสามารถทะลุทะลวงเข้าไปในเซลล์แล้วก็ไปทำลาย DNA ได้นะคะเพราะฉะนั้น อันตรายนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ ทดลองฆ่าเชื้อพวกธนบัตรต่างๆนะคะ ว่าสามารถที่จะได้หรือเปล่านะจริงๆถ้ามีแลบเกี่ยวกับชีวะนะก็สามารถจะลองออกแบบดูว่ามันฆ่าเชื้อได้จริงหรือเปล่านะแต่ว่ากล่องเนี่ยนะอย่างที่นำเสนอไปก็คือ สามารถที่จะใช้ตัวขนมปังเนี่ยมาทาบแล้วเอามือแปะนะคะแล้วก็ลองเปรียบเทียบระหว่างอาบกับไม่อาบ แสงนะคะว่าอันไหนเนี่ยที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการขึ้นราได้ดีกว่ากันนะคะ เดี๋ยวนะใช้ธนบัตรนะคะธนบัตร หรือกุญแจก็ได้นะคะคืออะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะปลอดภัยนะคะ ในการที่ เรารับมาเนาะอย่างเงินเนี่ยเรารับมาเราก็ นะคะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะอาจจะมีการติด เชื้อได้นะคะ ก็อาจจะ เอามาอาบแสงนะคะ สักหน่อยนะคะสักหน่อย อันนี้ซ้อนกันซึ่งไม่ดีนะต้องทีละใบนะคะ อันนี้ก็เป็นการเทสให้ดูเฉยๆนะคะว่า อาบแสงเนี่ยนะ จะช่วย อันนี้คือทำจริงเลยนะ <laughs> เพราะว่าได้แบงค์มาก็ยังไม่ได้ ทำความสะอาดหรือ sterilize นะคะก็จับเวลาค่ะ นะจับเวลาว่ากี่นาทีสัก3นาทีนะคะ นะ ก็ ให้จับเวลาไปนะคะอ๋อเดี๋ยวตามอาจจะตามด้วยกุญแจนะคะที่ใช้กันหลายๆคนนะกุญแจห้องแลบอะไรอย่างนี้นะค่ะก็เดี๋ยว ลองไปดูนะคะถ้าคิดว่ากิจกรรมนี้โอเคนะไอเดียนี้โอเคนะก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมตัวอย่างนะซึ่งเราสามารถที่จะไปต่อยอดสร้างกิจกรรมอื่นๆได้อีกมากมายนะคะเพื่อจะเอาไปทำการทดลองหรือต่อยอดเป็นกิจกรรม Project Based Learning หรือ STEM Education นะคะ